เอาละครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็ตอนนี้อยู่กับเกม อิลูน่า ออนไลน์ Thailand นะครับ สำหรับใครที่ ได้ดูคลิปของผมคลิปก่อนหน้านั้นนะ ก็จะเห็นว่าผมอะเล่น ID อ่อนๆเนาะแต่ว่าตอนนี้ผมไม่ได้เล่น ID นั้นแล้วผมมาเล่น ID หลักแทนนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับของสแตมป์นะสำหรับใครที่ไม่รู้ ซึ่งใครที่รู้แล้วก็เปลี่ยนคลิปไปได้เลยผมมีรูปภาพมาให้ดู นี่นะครับก็คือ หน้าตาของตัวอย่างสแตมป์ที่ผมกำลัง จะพูดถึงคือของเนี่ย โอเคครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะรู้ว่ามันรับตรงไหนนะมันไปเอาของตรงเนี้ยจากตรงไหนอ่ะ ก็ให้ทำตามคลิปนี้ได้เลยโอเคครับขั้นแรกนะฮะก็ ให้ทุกคนนะครับ เก็บสะสมสแตมป์ให้ครบเนาะแล้วก็ไปที่นี่เลย เมนูนะครับแล้วก็ไปที่ออกนะครับ ออกเกมแล้วก็ไปที่ title ซึ่งพอเราไปที่ title แล้วเนี่ยก็จะมีหน้าตาประมาณนี้เนาะเดี๋ยวรอก่อนช่วงนี้ผมรู้สึกว่าเกมมันหน่วงๆนะมีใครเป็นแบบผมบ้างไหม คือมันจะหน่วงๆแบบ ช้ามันโหลดช้ามากเลย เนี่ยครับก็ให้ทุกคนกดไปที่ร้านค้านะครับ รอสักครู่เนาะ โอเคมันต้องรอโหลดให้เสร็จอะ อันนี้ผมมาพากให้กับคลิปตัวเองนะเนี่ยคือผมอัดหลายรอบแล้วแต่ว่า มัน เล่นไม่ได้ คือมันโหลดไม่ไปไอ้ตรงหน้าเนี่ยผมก็เลยต้องอัดหลายรอบหลายรอบเหลือเกิน โอเครอก่อนนะครับ ใจเย็นๆนะครับคุณผู้ชม รอนานเหมือนกันนะเนี่ย รอนานจัดๆ ถ้ารอนานแบบนี้ผมนี่ ไปต้มมาม่ารอได้เลยเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหลดี โอเค นะครับก็เมื่อเราคลิกเข้ามามันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เนาะ สำหรับใครที่เคยเข้าก็จะคุ้นเคยไปหน่อย ก็กดที่นี่ครับกับด้านบนนะท็อปอะโอเคคลิกไปเลย แล้วก็รอเวลาสักครู่หนึ่งนะก็ อาจจะไม่นานมากนะผมว่าหรืออาจจะนานก็ไม่รู้ โอเคเมื่อเข้ามาแล้วก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ เนี่ยเลื่อนลงมาก็จะมีอยู่ตรงนี้เนาะ Login Stamp Card เป็นรูปโคลอนนะฮะผมจะเรียกมันว่าสแตมโคลอนดีกว่า เนี่ยครับก็สำหรับใครที่เก็บสะสมได้แต่ว่ายังไม่ได้มากดรับนะครับมันก็จะยังมีเก็บไว้ให้เราอยู่นะ เราก็สามารถเข้ามารับได้เลย เนี่ยผมก็รับให้ดูด้วย ขนาดผมมาพลาดคลิปตัวเองคลิปเก่าอ่ะซึ่งคลิปใหม่ที่ผมอัดอะมันไม่ขึ้นเลยนะ มันไม่โหลดอ่ะเอาง่ายๆมันช้ามากดูดิ ฮัลโหลโหลดช้าจัง ทำไมตอนนั้นผมรู้สึกว่ามันโหลดเร็วมากโอเคขึ้นมาละกดรับของเลยครับ นี่ก็ ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อเรารับของสแตมป์อะไรพวกนี้ใช่ไหมมันจะมีเลเวลเนาะเท่าที่เห็นนะก็คือเลเวลมันอะยิ่งเยอะเลเวล1ก็จะอ่อนกว่าเนาะเลเวล5เนี่ยก็คือเรามีสิทธิ์ที่จะได้ ของดีๆนะครับของ rare ๆนะหายากอะไรประมาณนี้ โอเคครับก็รับของเสร็จหมดแล้วทีนี้ก็กดกลับไปที่เกมได้เลย ผมจะมา บอกว่าไอ้ของที่เรารับเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างนะ ซึ่งก็ใครที่ไม่รู้ก็อาจจะ เอ้ยมันมีอาจจะแบบเยอะมากเลยนะของอะใครที่ยังไม่รู้อะ เนี่ยเข้ามาดูนะครับ ก็ไปที่เมนูนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้คลิกไปเลยที่เมนู แล้วก็ไอเทมนะครับ จากนั้นก็ไปที่ด้านหลังสุดนะที่เขียนว่าเหรียญนะก็จะมีของที่ได้จากสแตมป์เมื่อกี้แล้วก็ ยังมี เขาเรียกว่าที่ได้จาก login bonus ด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับขอบคุณครับ หากใครชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะผมรู้สึกท้อมากเลยขอบคุณครับบ๊ายบาย
今日は Have a nice day. 今日は Have a nice day.